ลี้ยวทันเลี้ยวทันเลี้ยวทัน
เลี้ยวทันเลี้ยวทันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงฝากด้วยเพลงถูกไหม
ไม่พอเดี๋ยวแบ่งกันใช้
จริงๆอ่ะมันมีวิธีการใช้ที่ง่ายกว่านั้นนะคุณขยับเก้าอี้มากันชิดๆกันก็ได้ อ่ะ อ้าวนะอ้าวบาสคนจริงใช่เปล่า
อ่ะ
เมื่อกี้ไม่ทำเหรอ
อ่ะ
หยุดทำไมเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวโดนดุ
เดี๋ยว
ถึงวันนี้จะไม่มีกบพูดไปแล้วดีกว่า
เอ้ยอีกแล้ว บุกซ้ำบุกซ้ำบุกซ้ำโอ้โห ยังกล้าเล่นซะด้วยนะจังหวะดี กลัวคนดุแล้ววันนี้ทำไมมาคนเดียวกัน เดี๋ยวหลังจากนี้ไปไหนกันต่อไหม ไม่หมายถึงว่ามาคนเดียวทำไมคุณไม่พา พี่สนิทน้องสนิทของแต่ละคนมาด้วย
ถึงวันนี้จะไม่มีคอป
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มีคอปไม่มีคอป
อ๋อไม่มีความตกใจเลย
คอปไปกับตีครับผมผมก็เลยต้องมากับบาส
จริงเหรอ น้อยใจไหม น้อยใจไหม
มันก็ เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันครับผม
เออ แล้วของคุณล่ะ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 
ของผมเหรอ ไปกับใครก็ไม่รู้ครับ
วันนี้เราเลยกล่าวว่า ไปกันเองครับผม
เออ
ได้ไหมได้ไหม ขอบคุณด้วยนะครับเมื่อกี้เกือบคิดไม่ทัน
<laughs> เมื่อกี้คือเสียงแทรกอะไรมาเอาตามนั้นเลย นะครับโอเคมาพูดถึง งานของพวกคุณด้วย
ครับ
สินค้าของพวกคุณได้ข่าวว่าแต่ละคนนี่ทำแบรนด์ของตัวเองด้วย อย่างของคุณนี่ เป็น
ชื่อแบรนด์ว่าอะไรครับผม Movie Band เขามีสโลแกนนะครับผม
มีสโลแกนที่ว่า
ใช่แบรนด์ของผมมีสโลแกนนะครับผม ใช่ครับผมสโลแกนของผมคือสั่งปีนี้ได้ปีหน้า ครับผม pre-order นานเป็นปีครับผมเพราะว่าผลิตไม่ทัน นะ อะไรนะครับ สั่งแล้วห้ามถาม
อ๋อเขาบอกว่า อ๋อ แม่คนนี้รวดเร็วจริงแล้ววันนี้เอามาฝากผมไหม
ขอยืมก่อนได้ไหมครับผม
โอ้โห second hand เลยทีนี้อ่ะแล้วของเราล่ะบาส
เสื้อ
แบน
เสื้อบาสเด็กอ้วนที่แท้จริงครับ
เอ้ย เหมือนเดิมเอาเสื้อมาฝากไหม
ครับ
เอาเงินมาฝากเหรอครับเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ คือของคุณ
ไม่มีไม่มีก็ไม่มี
พี่คิม ไม่มีเลยเหรอ นี่เราไม่ได้เจอกันครั้งแรกแล้วนะ
ครับไม่มี
ไม่มีเลย เดี๋ยวซื้อเอาก็ได้
ซื้อไม่มี
ซื้อก็ไม่มี หมดแล้วด้วย ผมรอล็อตหน้าก็ได้อะ ไม่มีล็อตหน้าด้วยคุณจะไม่ทำอีกแล้วเหรอ
ไม่มี
เดี๋ยวคือน้องผมเนี่ยต้องไขลานนิดนึง
แอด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 ไขลานนี่ต้องไขตรงไหนฮะ
ไม่มี
สงสัยลานจะเสียไขอีกรอบแอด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 
ลานเสีย ลานอะไรดังแอดแอดแอดวะ
ไม่มี
ไม่มี
โอ้ยพอแล้วพอ
เหมือน เอาจริงๆอ่ะเหมือนคนเนี้ยคิดมุกอะไรตามไม่ทันแล้วนะฮะแอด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 ไว้ก่อน ยังไม่ได้นอน
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยเป็น10 โมงเช้า
แล้วพี่อะไรที่ไม่ปล่อยให้คุณดาว เอ้ย
บาสไม่ต้องดาวบาสซื้อสดครับผม
อ้าวแล้วคุณซื้ออะไร
อยากรู้ทำไมเนี่ย
อ๋อดาวใช่ไหม
ดาวไง
อ๋อดาวอ๋อโอ้กินตามไม่ทันจริงโทษทีพี่โทษทีโทษทีจริง
เอามาทำไม เผื่อจะพูดอะไรไง
ไม่พูด
ไม่มีอะไรแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกกันไปครับตอนนี้ก็ของคุณก็ ไม่มีแล้ว แต่ของคุณยังมีอยู่
อ้าวยังมีอีกเหรอครับผม
ยังมีอยู่ครับเพราะฉะนั้นครับผมอยากชวนให้ทุกคนมากิจกรรมดีๆเผื่อว่าคุณต้องการที่จะมาแจกของหรือว่ามาซื้อของกันให้ทุกคนได้มาซื้อของคุณกันนะครับ
อะไรครับ ใช่ ใช่ เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาบูฟฟี่แบงของผมเนี่ยมาฝากขายที่นี่ด้วย
ได้เลยนะครับเพราะตั้งแต่เดือนหน้านะครับเดือนธันวาคมที่นี่ที่เราจัดงานอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
ตั้งแต่วันที่1ธันวาจนถึง31มกรานะครับเราจะมีงาน Tunnel Shop Time ที่เราจะนำของชิคๆต่างๆไปมากมายมาให้กับทุกคน ฮะ เอ้าแป๊บนึงบาสอยู่นี่ด้วยเหรอ อุ้ยลืมไปเลยนะเนี่ยเงียบเลยเราอ่ะ
ผมก็จะเอาเสื้อเด็กอ้วนมาฝาก
อ้าว
ตอนนั้นบอกไม่มีไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก็มีครับ
ตกลงมีไม่มี
ไม่มี
เอาไม่มีใหม่แล้วนะฮะ
เดี๋ยวก็มี
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวก็